ปลาส้มจ๊ะเอ๋นะครับอร่อยมากเลยครับขายอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทุกคน ปลาส้มปลาจีนก็มีนะครับ สนใจก็มากันที่เขื่อนป่าสักเลยนะครับมาท่องเที่ยวที่เขื่อนป่าสัก ที่จุฬาลักษณ์ขายอยู่ตรงหน้าเขื่อนเลยนะครับตรงองค์พญานาคนะครับแล้วก็จะมีช้างรูปปั้นช้างนะครับมีของกินของฝากมากมายนะครับทุกคน ครับนี่นะครับพี่จุฬาลักษณ์เบอร์โทรศัพท์ครับเผื่อลูกค้ามา
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0 061
06061
320 8258
3208258นะครับ
ค่ะ
พร้อมของกินของฝากอร่อยมากมายนะครับ
เชิญนะคะ
ครับ ครับอยู่ตรงรูปปั้นช้างนะครับหรือกุญชรนะครับ แล้วก็พญานาคนะครับผมนี่ครับจุดท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับ แล้วก็มีลิงเป็นเอกลักษณ์นะครับของลพบุรีนะครับผม ท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักก็มาอุดหนุนนะครับ ปลาส้มจ๊ะเอ๋ได้ที่นี่นะครับผมพร้อมของฝากมากมายนะครับ ที่ร้านพี่จุฬาลักษณ์ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับท่านผู้ชมวันนี้น้ำก็อยู่ที่ประมาณ 60% แล้วนะครับทุกคน ใกล้จะ 100% แล้วนะครับ นี่ครับอยู่ตรงพญานาคนะครับ
เราก็ส่งมาให้ FC เราดู ไลน์มา
พญานาคคู่นะครับ น้ำเขื่อนป่าสักครับทุกคน ยังไงก็ 100% แน่นอนครับผม ยินดีต้อนรับนะครับสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม <laughs> โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ